ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมได้นำอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมเก็บสะสมมาอยู่นะครับ อาจจะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ในประเภทมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ยุคต้นนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นศิลปะนะครับของช่างฉิมนะครับ ในยุคต้นๆนะครับที่ ได้ทำการตอกลวดลายไว้นะครับ แล้วก็ส่งให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ เป็นมีดของชาวบ้านชาวบ้านนะครับที่ เก็บมานะครับที่อยู่ในตระกูลที่คนที่ศรัทธาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็น มีดที่มีธรรมชาติสูงนะครับ แล้วก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ใน คนในยุคต้นๆนะครับที่ ได้บูชานะครับ ได้สั่งทำไว้นะครับ แล้วก็ส่งให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ เป็นงานของช่างฉิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องบอกประวัติความเป็นมาของ มีดด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้ก่อนนะครับ ว่าผมได้มาจากไหนนะครับ อันนี้ผมก็ อันนี้ผมได้มาจากบ้านเป็นชาวบ้านชาวบ้านครับ ผมได้มาจากบ้านหาดสะเหลานะครับตำบลเขาดินอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นชาวบ้านชาวบ้านที่ ศรัทธานะครับ วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็เกจิสายนครสวรรค์นะครับ ท่านอื่นๆนะครับ สำหรับ บ้านนี้นะครับ ที่ผมได้มาก็ได้มาหนึ่งเล่มนะครับ เป็น อีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่สวยนะครับ เป็นช่างฉิมนะครับ ยุคต้นนะครับ เป็นมีดที่มีธรรมชาติสูงมากนะครับ เล่มนี้ก็เป็นมีดครูได้เลยนะครับ เพราะว่า มีความเก่าทุกจุดนะครับ แล้วก็เช่าอย่างนี้นะครับ คือ เช่าแล้วสบายใจนะครับ อย่างนี้นะครับ คือใช้พุทธคุณได้อย่างสบายใจนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า อาจจะเป็นมีดที่ไม่ทันหลวงพ่อเดิมหรืออะไรนะครับ เพราะว่ามีดอย่างนี้ทันหลวงพ่อเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทางรุ่นปู่รุ่นทวดเขานี่ก็ทันตอนหลวงพ่อเดิมอยู่นะครับ ก็ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกเสร็จนะครับทางบ้านนี้ก็ได้รับเก็บมาไว้บูชาที่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้ไปใช้งานหนักอะไรนะครับ เหมือนมีดควานช้างนะครับ อันนี้เป็นมีดที่ใช้พกพานะครับ พกติดตัวนะครับ ไม่ได้ใช้ไปฟันไป ใช้งานหนักอะไรนะครับ อันนี้ ก็เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ที่ เขาเก็บบูชามาอยู่ในตระกูลเขานะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับ ผมก็ได้มานะครับ ด้วยความเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ของ เจ้าของวัตถุมงคลนะครับ ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ความเมตตานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ เห็นอกเห็นใจผมนะครับ ที่ ได้นำวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับ มาให้อยู่กับผมนะครับ ไม่ใช่ว่าจะอยู่กับใครก็ได้นะครับสำหรับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับ ต้อง เป็นคนที่ศรัทธานะครับ แล้วก็อยู่ในศีลในธรรมนะครับ ไม่โกงคนนะครับ ไม่โกหกนะครับ ไม่ มั่วสุมนะครับ อบายมุขนะครับ หรือว่าพวกกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรนะครับ อันนี้ผมก็ เชื่ออย่างนี้นะครับผมก็มีครบทุกอย่างนะครับวัตถุมงคลครูบาอาจารย์เลยมาอยู่กับผมเยอะนะครับ วันนี้ก็ เอามาให้ชมหนึ่งเล่มนะครับเดี๋ยวมาดูภายนอกนะครับว่ามีด มีดที่เป็นมีดครูได้เลยเนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะครับที่มีความเก่าถึงยุคนะครับ แล้วได้ได้มาจากชาวบ้านชาวบ้านนะครับที่ อยู่ก้าวเลี้ยวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตำบลเขาดินนะครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับมีธรรมชาติสูงมากนะครับเล่มนี้นะครับ คาดว่าตรงหัวนี้น่าจะหลุดไปเส้นหนึ่งนะครับลักษณะแหมนะครับนี่แหมมี เหลืออยู่สองเส้นนะครับนี่ตรงหัวนี้น่าจะมีอยู่เส้นหนึ่งนะครับแต่ว่าได้หลุดออกไปนะครับแต่เป็นมีดที่ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความสมบูรณ์นะครับแล้วก็ความสวยนะครับ ดูนะครับทุกจุดนี่ ทุกจุดนี้ไม่มีตรงไหนคือขัดตาเลยนะครับคือเข้าตรงตำราทุกอย่างนะครับความเก่านะครับแล้วก็ ลายมือช่างนะครับการตอกลวดลายนะครับที่ เป็นของช่างยุคต้นนะครับและเป็น ของช่างฉิมนะครับยิ่งดูง่ายนะครับเป็นช่างที่เรารู้จักนะครับแล้วก็เห็นกันบ่อยๆนะครับ ลายมือนี่จำขึ้นใจอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่เก็บ ของช่างฉิมมาช่างสอนนี่คือดูง่ายนะครับดูง่ายที่สุดแล้วนะครับ ของช่างท่านอื่นนี่ก็มีปีกย่อยปีกนะครับผมก็มีหลายช่างนะครับ ก็มาทำวิดีโอให้รับชมนะครับหนึ่งเล่มนะครับวันนี้เป็น ช่างฉิมยุคต้นนะครับดูลักษณะนะครับโลหะวัสดุนะครับที่มีธรรมชาติสูงนะครับและมีความเก่าถึงยุคนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเล่มนี้นี่ธรรมชาติจัดมากเลยนะครับ โดยโดยที่ว่าวัตถุมงคลของบ้านนี้นะครับเขาเก็บ เขาเก็บอยู่ที่บ้านนี้นะครับแล้วก็ เซียนนะครับพวกเซียนที่อยู่แถวนครสวรรค์นะครับก็ไปตาม ไปตามตื้อนะครับไปตามตื้ออยากเช่านะครับ ของวัตถุมงคลของบ้านนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้จักกับ บ้านนี้เป็นการส่วนตัวหรือว่ารู้จักกันมาก่อนนะครับ แต่ว่าเขาเห็นทางวิดีโอผมนะครับก็ได้ติดต่อนะครับมาพูดคุยนะครับว่าทางบ้านเขาก็มีนะครับ อยากแบ่งวัตถุมงคลนะครับมาให้ผมทำวิดีโอนะครับแล้วก็เล่าประวัติความเป็นมานะครับว่า ชิ้นนี้นะครับได้มาจากบ้านเขานะครับ ผมก็ได้ ได้แบ่งปันมาหนึ่งเล่มนะครับมาทำวิดีโอนะครับ ก็ถือว่าผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเมตตานะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับทำตัวดีคนก็ รักเป็นธรรมดานะครับ นี่นะครับดูด้ามไม้ฝักไม้ดูความเก่านะครับ มีอย่างนี้นี่เน้นใช้พุทธคุณนะครับ นี่ ไม่มีตรงไหนขัดตานะครับดูถ้วยโลหะดูอะไรความเก่าถึงยุคหมดนะครับเพราะว่า อ่าเป็นของเดิมๆนะครับของเดิมๆนี่ความเก่านี่ก็ต้องเหมือนกันนะครับ อ่าไม่ใช่ตรง อ่าไม่ใช่ตรงแหมตรงนี้เก่านะครับตรงถ้วยโลหะใหม่ตรงถ้วยโลหะใหม่ตรงแหมนี่เก่า อ่าอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นของที่ทำมาใหม่นะครับหรือว่า เป็นของเกจิยุคหลังนะครับ หรือว่าทำเลียนแบบนะครับ แบบนี้ผมก็ ไม่เคยเอามาทำวิดีโอให้รับชมนะครับ หรือว่าไม่เคยจับนะครับ ไม่เคยเช่ามานะครับ แต่ละเล่มที่ผมเอามาทำวิดีโอนี่คือผมคัดมาทุกเล่มแล้วนะครับสังเกตแต่ละเล่มที่ผมเอามาทำวิดีโอนะครับ คือ ประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับ มีที่สมบูรณ์นะครับ มีสวยนะครับนี่ธรรมชาติสูงนะครับ แต่ละเล่มนะครับออกมาคือเป็นมีดครูได้ทุกเล่มนะครับ เหมาะสำหรับเป็น มีดเล่มแรกนะครับ เพื่อต่อยอดนะครับ ไปเล่มอื่นๆนะครับ เป็นปีกย่อยไปดู วัตถุมงคลของท่านอื่นๆนะครับ ของเกจิท่านอื่นๆนะครับ ประเภทมีดหมอประเภทเครื่องรางนะครับ เพราะว่า ประเภทเครื่องรางนี้ก็ใช้วัสดุมีไม่กี่อย่างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เป็นงานะครับ ก็ เครื่องรางก็เป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นไม้เป็นงานะครับ งาแกะไม้แกะนะครับ ใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับ ในการดูนะครับ ดูความเก่านะครับ พิจารณาถึงยุคนะครับ แล้วก็ ดูลายมือของช่างนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แต่ละเล่มที่ผมเอามาทำวิดีโอให้รับชมนี่เป็นมีดที่ สวยสมบูรณ์มากนะครับ แบบนี้นะครับ คือไม่ได้หากันง่าย ๆนะครับ เซียนไปตามอยากไปเช่าอยากไปอะไรนะครับ เขาก็ไม่ได้ปล่อยให้นะครับ แต่ผมนี่ไม่ได้ไปตามตื้อไม่ได้ไปตามเช่านะครับ เพราะว่านครสวรรค์กับที่ผมอยู่นี่ห่างห่างกันเยอะนะครับ ผมอยู่กรุงเทพนะครับ ส่วนเจ้าของนี่อยู่นครสวรรค์นะครับอำเภอก้าวเลี้ยวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตำบลเขาดินนะครับ ก็ห่างกับผมเยอะนะครับ ก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ นี่ก็มาดูภายในนะครับ นี่ช่างฉิมนะครับว่าสวยเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นลายน่องสิงนะครับของช่างฉิมนะครับ แล้วเป็นสามร่องเลือดนะครับที่ เป็นลายที่นิยมนะครับ แล้วราคาสูงมากนะครับสำหรับลายนี้นะครับ ที่เป็นสามร่องเลือดนะครับ จะแพงกว่าร่องเลือดเดียวนะครับ เนี่ยดูนะครับ การต่อกระดูกงูนะครับ นี่ช่างฉิม ช่างฉิมนี่เป็นคนที่มือหนักนะครับ นี่ตอกลึกนะครับ ช่างฉิมกับช่างสอนนี่เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะครับ มีลายเสมาใบโพผมมีนะครับ ในยุคยุคต้นนะครับที่ ต่อคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเราดูลายมือออกนะครับและศิลปะและประวัตินะครับ นี่ผมก็ เน้นอย่างนี้นะครับ เน้นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคา ราคาชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ที่เน้นบูชาไปใช้นะครับ ผมเน้นแบบนี้นะครับเน้นใช้พุทธคุณนะครับ ผมไม่ได้ไป สนใจนะครับ ว่าใครนิยมหรือไม่นิยมนะครับ แบบนิยมผมก็มีนะครับ แบบที่เขาเล่นกันนะครับ แต่ว่าราคามันสูงนะครับ และหลายคนก็ เห็นอย่างนี้นะครับ จะมาขอแบ่งผมเล่มละ ห้าพัน บ้างนะครับ หลักพันบ้างนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า มันไม่มีนะครับ ราคาหลักพันนะครับเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้ครับ เก้าสิบ ปี ร้อย ปีนะครับ ราคา ห้าพัน นี้ อ่าถ้าใครมีนะครับก็ส่งส่งมาให้ผมได้นะครับส่งมาให้ผมเช่าได้นะครับถ้ามีนะครับ ราคา ห้าพัน นะครับราคาหลักพันต้นๆนะครับหลักหมื่นนะครับส่งมาขายผมได้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับถ้ามีนะครับแต่มันไม่มีครับผมเลยพูดอย่างนี้ได้นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ไม่ใช่มีดอรัญยิกนะครับราคาหลักพันนะครับ ไปซื้อมีดโลตัสนี่ยังไม่ได้เลยนะครับหลักพันเนี่ย ไปซื้อมีดดีๆนี่โลตัสนี่ไม่ได้นะครับปัจจุบันนี่ เราจะมาหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลักพันหลักหมื่นต้นๆนี้ ฝันเลยนะครับอันนี้ถือว่าฝันเลยนะครับ อาจจะเช่าได้ก็เช่าได้ตอนฝันนะครับ นี่ เนี่ยลักษณะของช่างฉิมนะครับที่ มีความสมบูรณ์นะครับดูถ้วยโลหะนี่สวยนะครับ นี่คือธรรมชาติมีดที่สวยนะครับอันนี้คือ ผ่านกาลเวลามานะครับแบบนี้คือ อ่าเป็นมีดที่ไม่ได้ช้ำนะครับอันนี้คือธรรมชาติที่สวยจริงๆนะครับนี่ คือวัสดุทุกอย่างคือดูง่ายนะครับและดูสันเล่มนี้นะครับนี่หนามากนะครับ นี่ประมาณสิบกว่านิ้วนะครับเป็นสายพกพานะครับไม่ใช่ควานช้างนะครับควานช้าง ควานช้างจะมีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ นี่นะครับเป็น จำลายมือของช่างให้ขึ้นใจนะครับเวลาเจอเราจะได้แยกออกนะครับ บอกคนที่สะสมในยุคใหม่ๆนี่คือ ตีมั่วช่างไปหมดนะครับมันทำให้ มีของช่างท่านนั้นๆนะครับหายากนะครับความจริงนี่ก็หายากอยู่แล้วนะครับพอตีมั่วช่างไปอีกนี่หายากหนักเลยนะครับ เราต้องพิจารณานะครับการตอกลายนะครับให้มันอยู่ในความเป็นจริงนะครับ นี่ นี่นะครับสิบสิบตาเซียนยังไม่จบเท่าสองตาเรานะครับนี่แบบนี้นะครับผมไม่ ผมไม่เคยไป เขาเรียกว่า ผมดูจบด้วยตัวผมเองนะครับแล้วมันก็ ชัดเจนนะครับประวัติความเป็นมาชัดเจนแล้วเราก็ มันเป็นทางของเราอยู่แล้วนะครับด้ามไม้ฝักไม้นี่ผมก็ มีเยอะนะครับแล้วผมก็เลยดูออกนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับมีดนะครับของช่างฉิมนะครับในยุคต้นนะครับ ตอกลายน่องสิงนะครับสามร่องเลือดนะครับเป็นลายตอกที่ลึกนะครับชัดเจนนะครับ ธรรมชาติประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับสวยนะครับเป็นมีดครูได้นะครับ เนี่ยเป็นมีดเล่มแรกที่เหมาะกับการ เช่าไว้นะครับเอาไปดูนะครับพิจารณา วัตถุมงคลชิ้นต่อๆไปนะครับนี่ก็ หนึ่งเล่มนะครับประมาณสิบนาทีนะครับก็หากใครเห็นว่าวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับหากใครมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ส่งมาสอบถามผมได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับหรือติดต่อผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ ไม่ได้รับตอบเกแท้นะครับจะตอบ กับปัญหาเกี่ยวกับ วัตถุมงคลอย่างเดียวนะครับว่า ใช้หลักการสร้างยังไงนะครับสร้างยุคไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้รับตอบเกแท้นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ